เอาทักทายพี่น้องนะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ครับวันนี้มายังครับ
มื้อนี้เฮาก็มา วิถีพื้นบ้านอีสานโสเหร่ครับ
ครับผม
วิถีพื้นบ้านอีสานโสเหร่ มื้อนี้เฮามาเก็บกีซอนครับ
ครับมื้อนี้มือปราบกีซอนครับ
ครับ มันเป็นวิถีพื้นบ้านนะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
เป็นอาหารครับ อาหารโปรตีนล้วน
ๆ กีซอนครับกีซอนโอ้คุณพ่อว่าพ่อมาเสนวะ กับพ่อหวังคุณมาแต่เห็นหน้าคุณ มาเก็บจีซอนครับพี่น้องครับผม อันนี้คือบ่ทันหลายครับพี่นี่หัวหน้าพี่ เอาเลย ยิ่งหลายครับพี่น้องครับเพิ่นลำเพิ่นลือว่าหลายครับพี่น้องครับผม อันนี้ เป็นการกำจัดศัตรูพืชอีกอย่างหนึ่งครับผม ที่จริงมันไม่ได้กินข้าวกิน พืชหยังหรอกครับผมแต่ว่าเฮ็ดให้เสียหาย น้ำหนาแรงมาซ่อนไส้เฮ็ดให้ ต้นเขาล่ม ต้นกล้าต้นเขาล่มนี่พี่น้อง
ๆ
เอาเข้าไปตั้งบุญพี่น้องครับผมหลายครับ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยไปมองได้รถไถเขาเจ้ารถเขาเจ้าตีไหมน่ะ เห็นไหมไตเห็นไหม หาจีซ่อนครับจีซ่อน ครับวันนี้เรามาเปลี่ยน
ทางไหนวะ
วิธีการทำมาหากินทางโน้นสมัยเป็นโน้นนั่นน่ะ พี่เป็นโน้นทางคุณ อ๋อหน้าให้นี่จังไรตัวนี่
หลายเลย สิบกว่าไปแล้ว
แต่หลายไปเดี๋ยวช่องน้องโชว์กันอันนี้คือเบื้องต้นครับอันนี้คือซับเซิร์ฟออเดอร์
ในขวดนึงนะครับ
อันนี้ครับขวดหนึ่งมีแต่ตัวใหญ่ครับอื้อเหมือนกันเศร้าเหมือนกัน
เดี๋ยวไปเศร้ามา
พี่น้องครับอันนี้คือลงใหม่ๆครับผม ลงมาพอ10 นาทีได้ละ
พอ10 นาทีได้ว่าปวดเอว10 นาทีครับ
มันไต่ขึ้นมาจังสิล่ะนี่ที่จริงไปยำเข้าไปได้ยำยากบ่นี่ ไต่ขึ้นมาแล้วน่ะ จึ๊บ ได้เลยครับนี่ครับ ถือรถตีรถไถ เบิ้งของผมครับเบิ้งเพิ่นผลงานผมเพีย เต็มก้นคุณแล้วพี่น้อง อุ้ย ใช่ แม่น่ะไป เนี่ยไต่ใช่ไหม อึ๊บ ย่างเก็บเอาเก็บเอาครับ คุบปั๊บ เฮ้ย อันนี้เพิ่นท่านได้มอบครับคันเพิ่นมอบไม้แล้วนี่ เรียบร้อยแล้วครับเพิ่นว่าซ้ำฝนตกละลังมาปันซ้ำปลาลูกคอก อันนี้คือแก้วว่าหั่นวะมันหมุนติ
ครับ
ขอบคุณรถไถครับครับรถไถ ช่างเทียนครับนี่ขอบคุณที่รายงานเรามานะครับผม อื้อนกกระไรครับพี่น้องคุณ
นกกระอิ่มนะครับวันนี้อิ่มกันทั่วหน้า
อันนี้ที่เขาว่า ดังนกเจ้าไหมมันบ่ บินเจยเจิดนี้นกเอียงก็มี นี่ครับวิถีชาวบ้านอีสานของเรานะครับผม นี่ครับมาเบิ่งย่ำไถหน้าเบิ่งนกบินโอ้ยมี ความสุขเป็นธรรมชาติดีพี่น้อง นี่แหละครับ ไต่ไฟก็ได้ได้พุ่นน่ะ ที่จริงมันสิมีการไต่ไฟแล้วก็ ใส่เสียงล้อครับ ใส่เสียงล้อใส่เปิดเสียงกีซ้อนแหละแต่มันสิบินมา จับเอาจับเอาเลยพี่น้อง หัวขาดก็มีมาพุ่นน่ะ หัวขาดก็หลาย นี่ครับตัวนึงครับมีมันจะยุ่งสีแล้วพี่น้อง พี่ จับเอาจับเอาเลย ได้แน่แล้วได้แน่แล้วอันนี้คือออเดอร์เบื้องต้นนี่มันตัวตายเสียววะ
เอาเลย ไป
เสีย
ตั้งไว้ดีมันอยู่
มันหลังดีแง่ เดี๋ยวครับเอามัดครับ
เราไทยให้ความเนี่ยขนาดมองได้มันนวลมันยัง
แมนมันอันนี้คือ เพิ่นใกล้เคียให้ทอกันเสมอกันแล้วบ่ไปให้เป็นหัวโนน หน้าตุ่มเห็ดยากเนี่ยเฮาบ่รู้จักว่าหม้องใด นั่นแน่นี่ ถือเกียร์ไปครับนี่ครับ ทีมงานคุณภาพครับผม เอามัดครับ กับสร้างเสียน มาได้หัวโนนพุ่นนี่เกียร์ลงให้ครับผม เจ็บไปเรื่อยครับเจ็บไปเรื่อย ไอ้
เป็นเนาะ
นี่เอาแม่เนี่ยนั่น เจ็บเอา
เป็นยังไงเดี๋ยว
ไอ้ เฮ็ดดีแท้วะ ไถดีพร้อม
หายตัวไหนวะ
ข้าวเดียวเนี่ยมันเผือข้าวเดียวนั่นเลย ขอบคุณเจ้าของหน้านะครับเด้อ เอ้ยได้หลายแล้วขนาดได้หลายแล้ว ขันพ่อฉันซ้ำสิขัวกินหาข้าวเดียวท่านซ้ำนี่กับพ่อเนาะ
ว่าครูที่ขาดล่ะ
เอามาแล้ว เห็นไหมมันไต่เริ่มไต่ขึ้นไต่ขึ้น นกนี่บ่ยันคนเนาะตัวบ่ มาหาไปไกลคือบินหนีอยู่วะ
แค่กับบินเจออยู่แล้ว
บินเจอเจิดหนีติ
มันจะมุ่งดีป่ะก่อน
มุมหัวโนนนี่แหละ พอมาหันกับไก่โนนมาตัววะ การเจ็บจีซอน ไม่พอดีไปถ่ายรูปให้ไปเนาะ ตัวบ่ เฮาต้องมี มือกล้องเป็นส่วนตัวตัวบ่ นำเฮาไปตลอดนำเฮาเจ็บมันสิมันจังเห็นเฮาเจ็บไหม
ข้างรถเด้อ
ครับมาแล้วครับ มีแน่อยู่ครับ
เดี๋ยวว่ามียังไง
โอ้ครับเพิ่นว่าคันมอบนี่หลายครับนี่ นี่บ่ทันได้มอบครับเก็บไปเนี่ย เอาบ่น้ำมันขึ้นเรื่อยๆอยู่นั่นน่ะพี่ มาหาเจ็บจีซ่อนครับ มือปราบล่าจีซอนนี่ เดี๋ยวจะ
ตัวอ้วนมันบินได้ปะวะ
บินกับบินบ่สูงเหรอฮะ
เนี่ยมาไฟแล้ว
บินย่ำขึ้นมันบินตอนย่ำเว้นบ่บิน ได้ถ่ายเจ้านายคนกับมอบแล้ว
แม่นี่ เดี๋ยวยังเป็นว่าไฟพ่อ
ได้หลายไหม
ผู้เจ้าสนุกเอาละตอนมันมอบื
อ ด
มันสิขาด ปาดที่เต้
ข้าวเดียวไหม
เก่งแต่ว่า
ขวดเดียวครับแม่ขวดเดียวครับ
เต็มก้นคู่แล้วครับข้าวเดียว
มาจามแปลนั่น
เซ่
ใส่อยู่3-4 ตัว
เดี๋ยวมอบนี่มันเรียนมาหาเฮาเองว่ามันแท้
มัน
โอ้ย มีการไล่สด
ตัวมันไหมมึง ต้องลองกินสดเหมือนกัน
ไม่หาว่าเสร็จเลย
โอ้
ว่ามันกุ้งเลยว่าเด้
บีปีกนี่
โอ้บางใดโน่นๆเล่าไถ
ว้าย
เกียร์ลงไอ้ความมันมาฐานแต่ว่าน้ำมัดไหม
เฮ็ดมาจักปีหรือบ่เอาไข่หรือบ่
ไอ้คนแล้ว
<laughs> ที่บอกมันอยู่เนี่ยโน่นนึงนะ มันบ่ปราบสิไรมันบ่ปราบให้
สมพ่อเพิ่นเอามีเอาเจียดมานำจังซี่แล้วเนาะแล้วก็ดันดันดันได้พร้อมหม้องใด
รถมันหักซื่อๆเนี่ยรถมันไปนี่ชั่วชั่วละเนี่ย มันเก่า
ดู แบบธรรมชาติครับผมนี่ครับอยู่บ้านเฮา
โอ้รถเล่าหมูซื้อตั้งแต่
แต่ว่าผู้มุดนี่
สารบ้านเฮาครับนะครับตาเชาครับ
ไอ้เห็นเป็นจังได
มือหวานครับ พนักงานหวานครับ
ที่จริงไทยก็บักน้อยๆเด้
น้อยๆ
ช่างมัดครับผมนี่ครับเพิ่นเกียรติหัวโน่นครับพี่น้องโอ้คุณภาพนะครับผม หน้านี่สม่ำเสมอกันดีครับ
เออเล่ายันมาเนี่ยนะ พาเราไปซื้ออะไรดู
เนี่ย
วัดบ้านมีเล่าอะไรยันมา <coughs> พื้นก็มีแต่คู่ตา
รถสร้างเนาะ
เซกิ
รถสร้างเฮียอะไรกันได้สร้างไหม
เสียงรถอันมันเอง เป็นได้ขนาด
เสียงคือลูกปูนแตกเท่านั้น
พวก
<laughs> ครับ นี่คือตีนะครับตีให้แตกครับเจ้านายก็มอบ
เนี่ยมันไม่ของนะ ของมันพุ่งกันโอเคแล้วล่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว ทีมงานคุณภาพครับ ปืด ให้อยู่ไงเนาะมีหน้าให้เดียวเหรอคือว่า
จักไรแม่นี่ให้เดียวนี่ให้เดียวนี่งานเดียวนี่
เดี๋ยววัดเบิ่งกันว่ามันสิจักไรประมาณ7 ไร่ล่ะ
โอ้ผมว่าเป็น10บ่แม่นตัวนี้
ปืด หน้าให้เดียวคือว่ามีหน้าให้เดียวนี่แหละ
7 7 8นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ มันเป็นมดทนแม่มันเลยเบิ่งยาก
ครับ
เมียน เพราะครับมัน ดำหน้าคือสมัยโบราณเนาะ
บ่ตกหนาง่าย
<laughs>
โอ้ย
ง่วงแล้วง่วงอีกขึ้นง่ายเบิ่งอีกได้เที่ยเลย
อันขันเป็นดำตีเฮ้ยเลี้ยวหลังเลี้ยวใส่เลี้ยวขวาสิปันกาเลย <laughs>
บ่ตกได้
เอาแต่กี้เป็นนั่นเด็กน้อยดำอยู่ให้นั่นหลุมว่าท่านไอ้ก้น
บ่ตกหน้าจักเทื่อเว้ย
ละเนาะ มันคุ้ม ยิบหลายแม่นอบหลายขวดเดียว ลอยน้ำหลายๆ ลอยดำก็ลด
รถเราออกจากโดนจักปีโดนฮะ
โอ้ หลายปีแล้ว แรกๆ เลยล่ะ ปีแรกๆ เลยแหละหัวหน้า บ้านเฮาบ่ค่อยมีรถไถหรอกตะกี้
ตั้งแต่คูโบต้าว่าท่านแต่ตีตลาด
แต่ว่าเราออกเป็นผู้แรกๆ เลยแหละ
แม่น
ตะกี้มันมียันมาก็ยังดังเนี่ยหัวหน้า
เออ
ซุมื้อนี้บ่ดังแล้วยันมา
เออ ไต่ขึ้นเนาะ นี่ครับ ไต่ขึ้นแล้วก็เจ็บครับ ยามรถตี ยามรถปั่นไปนี่ไต่ขึ้น มาครับ มาแล้วครับ หลายเลยครับพี่น้อง หลายครับ อึ๊บ ไปครับ ไปเลยครับ นะครับ นี่ครับ ไปกันบ้างนะพี่ๆ หลายครับ เก็บเอา เก็บเอา คุณภาพครับ เออ โฆษณาให้แล้วเด้นี่ ทีมงานคุณภาพ ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้ครับ โอ้ หมอบดีครับ ปรับหน้าดิน ปรับหน้าดินพร้อมได้กี่ซ้อนครับผม เป็นการกำจัดศัตรูพืชครับผม อันนี้จ่งไว้หลายนี่ หมุ่นเข้าตายหมดนี่พี่น้อง ครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ เบิ่ง เบิ่งครับ เพียครับ เบิ่งน้ำก้นครับ เพียไต่อยู่นะครับ อีหลายเลยเพีย ไปแต่ส่วนๆ เลย ครับ เฮ้ย เฮ้ย ปวดเอววะน่ะ พี่ย่ำรถเลียนผ่าน โอ้ สุดยอดเลย
กินคำเดียวเนี่ยมืด
เฮ้ย
เมื่อวานนี่คั่วกระทะดึงนี่ แซ่บแซ่บ
ไปบอกบ่กินแต่ละตัวได้หัวหน้า หว่านเขา เอาแต่เช้า ว่าแต่เช้าเปียวคุมาได้วันนี้ แต่เช้าเปียวคุมาเลย รออีกนาน รออีกนาน จนกว่าจะหว่านได้เต็มคุเลย ใส่ถุงมันตายเหรอ
ไม่ไปใส่ตู้เย็นเหรอ
เข้ากันบ่นี่
บ่
ตายแน่เลยนี่ ไปตายกินข้าว
โอ้ เดี๋ยว
เขาเจ้าซื้อขายกันบ่เลย มีคนเขาเจ้าขายด้วยเนาะ เจ้าขัวขาย โอ้ ครับ รับจ้างเก็บจีซอนครับ ครับ ไปเช่ามาแล้วครับ โอ้ นี่ครับ
เนี่ยมันอยู่ในนี้วะ
อาชีพเสริมครับผม ครับ มื้อนี้มาหว่านข้าวครับ รับจ้างหว่านข้าวหว่านปุ๋ยติดต่อได้นะครับผม ครับ มื้อนี้มารับจ้างเก็บจีซอนนำ กระชอน กระชอน
เนี่ยมันอยู่ มันยังวิ่งเข้าอยู่ใน
เนี่ยมันวิ่ง มันเข้าได้ เพราะว่ามัน เนี่ย
แล้วรอไม้ลงนะ โอ้โห เจ้าถ่ายเลยนะ คันนี้มึงเอ้ย
เนี่ย
คนก็จะถามเจ้าเลย โอ้โห ที่ไหน ที่ไหน
ตอนถ้าถ่ายตอนนั้น ตอนเขามอดนี่
โอ้ ตอนมอดมันลั่งเรื่อยๆ เลยติ
โอ้โห บอกว่าเมื่อวานมันอย่างก็เม็ดฝนว่ะ
โอ้
แปลงน้อยๆ นะ หวานเนี่ย
มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว รถไถมานี่แตกส่วนๆ เลยนี่ ฮึบ ฮึบ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ย่างนำก้นแต่เช้าครับ ย่างนำก้นกันก็ได้นะครับ โอ้ การหาแมงจีซอนครับ ซุมตัวตายก็หลายครับ ถืกมันปั่น ถืกรถไถปั่นตาย โอ้ เก็บได้แก้วเถอะนะ ได้หลายแท้ เก็บจีซอนครับ เก็บจีซอน โอ้ ปวดเอวย้อนครับ ปวดเอวย้อน นี่เก็บเอา ปื๊ดตัว ข้าเอาเต็มคู่เหรอ เอาดูอีกครับ เบิ่งอีกแล้ว <laughs> ปื๊ด อาญาเลยพี่น้อง อย่า
มันก็ยังไตอยู่เด้ คนบ่มีปัญญาเก็บ
ยันพูดอะ สังเกตเบิ่ง นกกระหลายพี่ นี่ครับ ทางบ่ได้ลงทงลงทานอย่างนี้ โอ้ เป็นธรรมชาติดีพี่น้องครับผม
พื้นบ้านอีสาน
นกก็อยู่ส่วนนก เฮาก็หากินส่วนเฮาแหละครับ จีซอนก็อยู่ส่วนจีซอนล่ะ แล้วเฮาก็หากินจีซอน ตัวเก็บได้เก็บเอาเนาะ ตัวหมดนี่ว่าประมาณจักโลหัวหน้า คันสมมุติจับเก็บได้อีหลีนั่นนั่น
หลายแล้ว เหนื่อยแล้วครับ
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว
นั่นๆหลอกเล่าหลอกเล่ามัน
เปิดบน นี่ตัวหนึ่งจับเอา
จ่อย
เอาละจับเอาปั๊บปั๊บ อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้สักนี้ครับเจ้าน้อยเข้ามาเบื้องตอนมอบ เดี๋ยวเพิ่นมอบหมายแล้วเขาจังจัดการครับวันนี้เพิ่นท่านได้มอบหมาย อันนี้เอาเฮ็ดเอาโดยพลการอยู่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ไถโน่นลงมาหมองดุมครับ ปรับพื้นที่นาให้ด้วยครับ นี่ครับคุณงานทีมงานคุณภาพ ทีมงานเข้มแข็งครับ เอาละครับมาแล้ว พนักงานยันมาครับ เอาแต่เช่าเก็บเลย <laughs> เฮ้ย แตกสวดแตกสวด แตกสวด
เอ้ย
เอ้ย
มันอยู่ในดินนะ
ข้าวเดียวหมดเร็วนะ
แล้วยังไม่ได้ลงไม้ว่า ลงไม้นี่เลย
ชาวบ้านยังกับฝนตก
ถ่ายส่งไปต่างประเทศนะมึงรู้ตัวอย่างนี้เหรอ เรารอด
จับกระชอนแล้วติดคุกนี่ยอมเลยนะ
ยอม
ไทยคะแนนไทยคะแนน กูใส่แน่
สุดยอดครับสุดยอด ไป ไถหัวนอนครับไถหัวนอนมาลบหมองดุมครับพี่น้องครับนี่แหละครับ ว่าเป็นว่าไถซื้อเลยครับผมปรับพื้นที่หน้าให้พร้อมนี่ ผลพลอยได้วันนี้เราก็ได้กี่ซอนครับ เฮ้ย เรียบเสมอกันเมื่อไรวะนี่
พูดมาโลดหน่อยเดียวหรอก
เออนิดเดียวเอง
ดันไปมาเขาเดียวกันนั่นดอก ดันเขาเดียว ครับดันไปครับดันไปดันไปเว้ย ทีมงานคุณภาพครับรถไถนา โอ้ผักเจ้าได้ครับวันนี้ขออนุญาตลงเก็บเต็มที่ครับ
สาดเอาน้ำตักสาดมาให้ดีไหม
ไปหลายแล้วครับพี่น้องครับ ไปเมื่อยกันเมื่อย ป้าเพิ่น
ตักนี่กันเดียว
ครับมันไตครับข้างหน้าเพิ่นไอ้นกแมงงามแต่ว่า
พ่อเราเขาหนาวไปเมื่อยละ
นกบิน ไปสุดยอดเลย
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ครับบรรยากาศครับต้องให้ตรงหน้า
เดี๋ยวเขาเอาอยู่มุมนี้กันเดี๋ยวนะมัดปาดมานี่เขามุมเอามุมนี้กัน
เด้อ นกงามครับจักตัวน่ะจะนำไปปะ
หวาย
นะครับหน้าแปลงไงพี่น้องครับผมไปยืดไป เป็นเรียนมาเรื่อยเป็น เรียนเขาหาคนแกงเขาหาโคกหาฟัง นกกับเก็บกินพ่อนกครับผม สุดยอดครับ หน้าแปลงไงแปลงนี้ทำพอเบิ่งผลงานครับ เครื่องคู่แล้วพี่น้องครับเครื่องคู่สองคู่แล้วมั้งนี่ นี่ครับ จีซอนครับจีซอน อีรถไถไตตีสิ พี่พนามมันขึ้นน้ำมันนาพี่ เจ็บเจ็บเจ็บเร็ว อืด
ว่าละมั้ง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเลย เจ็บไหมเจ็บอีกแล้ว ครับจีซ่อนไตครับ
โอ้ยขันคอยว่าไงนี่
เราเจ้าไม่เอาเหรอ เราเจ้าพอแล้ว <laughs> เลิกแล้วปวดเอว ขออนุญาตเจ็บจะเข้าครับ อีจักเด็กเครื่องครัวเขากับจิเมียเหรอครับ
โอ้โห
พุ่น
ไหวแล้วเดี๋ยว
ครับฝากยังไงฝากทีมงานรถไถนะครับเด้อขอบคุณครับ ที่บอกข่าวส่งข่าวครับวันนี้ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับผม นี่ขอบคุณเจ้าของนาด้วยขอบคุณคุณแม่ผู้ใจดีครับผม เฮามาเจ็บ เนี่ยอยู่ในกินมานี่ครับ มือรุ่นมาว่านแล้วเจ็บว่าได้เด้อครับ <laughs> ว่านเขาแล้วเจ็บว่าได้เด้อเฝ้าเจ็บนะ ครับขอบคุณเอามัดครับ รถไถนายันมา ที่มันคุณภาพครับ หัวโน่นหัวยางพ้นเกี้ยงบ้านครับ โอ้ยบอบดีครับ เอาหน้าเจ็บ จับจุบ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 จับ เอานี่ตีตรงกันเดี๋ยวเอาไปนี่ เฮ้ย ไปครับไปเฮ้ย โธ่ หน้าที่เจ็บก็เจ็บครับอ่ะ เดี๋ยวเขาเจ็บซอยเพิ่นครับผมเดี๋ยวไปชมผลงานทีหลังครับผม <laughs> เราเจ้าพอแล้วเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอ
ไหนดูผลงานหน่อย
นี่สู้ไม่ไหว
<laughs>
ยอม
ป๊าด นี่ครับของแต่เชา
มันตายเลย
เนี่ย มันมีตัวที่มันโดน ปั่นด้วย
เก็บ
โอเคโอเค อ่ะ นี่ ได้ผลงานแล้วครับผมจะกลับแล้ว <laughs> เอาผลงานมาโจ้กันนะฮะ
นี่ช่วงพี่เลย
ครับภารกิจการ เก็บ กระชอนครับผมเรียกว่าจีซ่อนบ้านเฮาดิพี่น้องครับผม นี่ครับ ไอ้เต็มคู่เลยพี่น้อง ครับคู่ที่หนึ่งครับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองนะครับเดี๋ยวไปนี่เขาไปล่าง ครับไปล่างแล้วก็ ประกอบอาหารกิน ไปได้หนามานี่คอนเทนต์มานี่ สุดยอดเลยเนาะ
แก้ว
จะได้ฝากกดติดตามนะครับผม ครับ ทีมงานอีสานโสเหร่ครับผม ครับ ทั้งทางเฟซบุ๊กแล้วก็ยูทูบนะครับผม
ขอบคุณรถไถแล้วก็เจ้าของนานะครับนะ คุณแม่เพิ่น
ครับ ขอบคุณคุณแม่เจ้าของนาครับ นาติดบ้านสบายสบายครับผม นา
อนามัยเฮานี่นะครับ
นาแปลงใหญ่ครับผม นาแปลงใหญ่นะครับผม ขอบคุณสำหรับที่ให้เฮามาทำมาหากิน ให้เฮาถ่ายทำในมื้อนี้นะครับผม ขอบคุณรถไถครับ ช่างเถียนแล้วก็
ช่างมัด
ช่างมัดครับผม ครับ เอามัดเฮานี่แหละครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ นี่หน้าเพิ่นเฮ็ดนาปังมาแล้ว ก็สิมีน้ำจักหน่อยแล้วก็สิตีแล้วก็หว่านตมนะครับ แล้วก็ดำเนินการเฮ็ดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ตาเชา ขอบคุณตาเชาด้วยครับผม นะครับ รถตาเชา ครับ รถประจำตำแหน่งนะครับผม <coughs> ขอบคุณตาเชาด้วยนะครับผม นี่ครับ ตาเชาเป็นคนหว่านครับ หว่านข้าวแล้วก็ต้องหวังผลหวังเก็บเกี่ยวนะครับผม ครับ ครับ ไว้ส่ำนี้ครับผม ขอลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม